วันนี้เราอยู่กับรถยอดนิยมครับ HR-V ครับผมนะ มีคุณพ่อครับอายุ 70 กว่าแล้วนะครับ คือคุณพ่อนั่งข้างหลังเรารู้สึกว่ามันมีความกระเทือนมีความกระแทกขึ้นมา คุณพ่อเลยบอกว่ามีวิธีไหนที่ทำให้โช้คเนี่ยมีความนุ่มนวลมากขึ้นไหมครับ เพราะว่าแบบนั่งแล้วก็เวียนหัวรู้สึกกระแทกด้วย นั่งไม่สบายเลย เจอเลยแนะนำเป็น TEIN Endura Pro ชุดนี้ครับผมนะ พร้อมกับ Spring YS Comfort ครับ สวัสดีครับผมเจอรอบจัดครับ วันนี้เราอยู่ที่ร้าน AUTOQUIKS สาขารังสิตครับผมนะ วันนี้เราอยู่กับรถยอดนิยมครับ HR-V ครับผมนะ เนื่องด้วยว่าลูกค้าครับต้องขอบอกก่อนเลยครับ ลูกค้ามีคุณพ่อครับอายุ 70 กว่าแล้วนะครับนะ แล้วเวลาเดินทางออกไปต่างจังหวัดเนี่ย คือคุณพ่อนั่งข้างหลังเรารู้สึกว่ามันมีความกระเทือนมีความกระแทกขึ้นมาจากโช้คหรือสปริงอะไรสักอย่างจากช่วงล่างเนี่ยคุณพ่อเลยบอกว่า มีวิธีไหนที่ทำให้โช้คเนี่ยมีความนุ่มนวลมากขึ้นไหมครับ เพราะว่าแบบนั่งแล้วก็เวียนหัวรู้สึกกระแทกด้วย นั่งไม่สบายเลยนะครับ จนคุณพ่อตอนนี้ก็คือไม่อยากไปเที่ยวแล้ว ทีนี้ลูกค้าก็เลยทักมาถามเจอครับว่ามีโช้ครุ่นไหนตัวไหนแบบ อะไรที่มันจะแก้อาการพวกนี้ได้บ้างครับ เจอเลยแนะนำเป็น TEIN Endura Pro ชุดนี้ครับผมนะ พร้อมกับ Spring YS Comfort ครับนะเนื่องด้วยครับตัวนี้ครับโช้ค TEIN Endura Pro Plus นะครับมีวาล์ว HBS นะครับผมนะซึ่งเป็นลิขสิทธิ์จากทาง TEIN ครับที่จะช่วยซับแรงกระแทกได้เป็นอย่างดีครับผมนะแล้วก็เป็น Spring YS Comfort ครับตัวนี้ครับผมนะนี่เรามาดูจากสปริงก่อนเลยนะครับสปริงตัวนี้ครับเป็นสเปค Comfort ชื่อก็บอกอยู่แล้ว Comfort นะครับมันจะมีความนุ่มนวลนะครับนะก็คือเราขับช้านุ่มนวลขับเร็ว firm นะครับผมนะก็คือมันจะไม่กระแทกเลยนะครับตัวนี้ต่อมาด้วยโช้ค
Okay.
TEIN Endura Pro Plus นะครับตัวนี้ครับสามารถปรับนุ่มแข็งได้ 16 ระดับเป็นความสูงเท่าเดิมนะครับผมนะไม่ต้องโหลดนะครับ บอกเลยว่านุ่มนวลแน่นอนนะครับด้วยวาล์ว HBS ของเขานะครับเดี๋ยวติดตั้งเสร็จแล้วจะเป็นยังไงไปชมกันครับ
Fate Entertainment.
ครับผมตอนนี้ก็ติดตั้งเสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับกับรถ Honda HRV กับโช้ค TEIN EnduraProPlus กับ Spring YS Comfort ครับผมนะนี่เป็นไงครับนะ ตัวนี้ครับเป็นโช้คความสูงเท่าเดิมนะครับแต่ว่าเปลี่ยนสปริง YS นะครับผมนะสามารถปรับนุ่มแข็งได้ 16 ระดับนะครับผมนะระบบโช้คเป็นระบบ twin tube ครับนะนี่ตัวนี้เราก็ปรับให้ลูกค้าเป็นหน้า 8 หลัง 10 นะครับผมนะเนื่องด้วยว่าลูกค้าเนี่ยมีคุณพ่อนะครับที่อายุ 70 กว่าครับนั่งด้านหลังครับท่านต้องการที่จะให้ความนุ่มนวลครับผมนะบอกเลยว่าคันนี้ก็เป็นรถครอบครัวเหมือนกันนะครับผมนะ
Okay.
ก็เซตนี้นะครับสำหรับโช้ค TEIN EnduraProPlus กับ Spring YS Comfort นะครับราคาอยู่ที่ 31,100 บาทนะครับผมนะสามารถผ่อน0%ได้สูงสุด 10 เดือนเจิดจัดให้ 10 เดือนไปเลยครับผมนะสำหรับคนรักครอบครัวแบบนี้นะครับนะสำหรับลูกค้าในสนใจนะครับสามารถติดต่อได้ที่เพจ AutoQuik ครับผมนะหรือโทรมาคุยกันเจอได้ที่ 05280898 ครับผมหรือโทรหาคุณอาร์มครับที่ 0 0 9 5 5 9 0 9 ผมนะบอกเลยว่าได้ชุดเซตแบบนี้ไปให้ครอบครัวของท่านแน่นอนครับผมนะฝากพี่ๆเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เจิดด้วยนะครับผมนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
Entertainment.